สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันในหัวข้อ คำว่า อะไรนะเทคโนโลยี IoT นะครับเทคโนโลยี IoT นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาของบทที่3นะครับ นะก็ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับในเรื่องของเทคโนโลยี IoT ถามว่า IoT เนี่ยคืออะไรนะครับ สำหรับ IoT เนี่ยก็คือย่อมาจากคำว่า Internet ขอโทษครับพูดไม่ชัดเมื่อกี้ ย่อมาจากคำว่า Internet of Things นะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับตามโทรทัศน์บ้าง ตามวิทยุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมีพูดในเรื่องของ IoT นะครับ Internet of Things นะครับ of Things นะครับ ก็อาจจะมีผ่านหูมาบ้างนะครับซึ่งถามว่าคำนี้มันมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะครับก็จะแยกออกมาได้เป็นคำว่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็คำว่า thing นะครับคำว่า thing เนี่ยจะหมายความว่าสิ่งของหลากหลายประเภทนะครับ รวมกัน ก็คือสิ่งของหลากหลายประเภทรวมกันคำว่า thing นะครับแต่คำว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เชื่อมต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เมื่อรวมเข้ากันด้วยกันแล้วเนี่ยนะ จะเกิดเป็น ความหมายที่ว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็คือ คำที่เอามารวมด้วยกันแล้วเนี่ยคืออินเทอร์เน็ตแล้วก็ thing เนี่ยเอามาสองคำนี้มารวมด้วยกันแล้วจะแปลว่า อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเรานะครับเชื่อมต่อด้วยกันผ่าน ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับนั่นเองนะ ถามว่าอินเทอร์เน็ตคืออะไรอินเทอร์เน็ตก็คือเป็นระบบเครือข่ายนะครับระบบเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ ชนิดหนึ่งนะครับ คือระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4รูปแบบด้วยกันก็คือ PAN MAN LAN แล้วก็ WAN นะครับมี4รูปแบบ PAN เนี่ยจะเป็นแบบ ระยะใกล้นะครับระยะใกล้ เช่นบลูทูธ นะครับบลูทูธ Wi-Fi อย่างเงี้ย จะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ไม่กี่เมตรนะครับเราเดินไปสักไม่กี่เมตรเงี้ยปุ๊บเป็นไงครับหลุดถูกไหมครับบลูทูธหลุด Wi-Fi หลุดบ้าง ใช่ไหมครับอันนี้คือแบบ PAN แบบไร้สายนะครับเป็นแบบไร้สายนะ หรือย่อมาจากคำว่า Personal Area Network นะครับ นะ ต่อมาก็จะเป็นแบบ LAN แบบ LAN จะเป็นแบบมีสายนะครับ เป็นที่เราเรียกกันว่าสาย LAN นั่นแหละนะครับ ก็สายจะชื่อว่า UTF 5นะครับ UTF 5นะสาย LAN นะครับเราก็จะมี การต่อ ของสายแลนของมันนะครับที่มีอยู่ทั้งหมด8เส้นด้วยกัน นะในการต่อสายนะครับในการต่อสายไอ สายไฟข้างในนะครับในขั้วของมันนะครับดังนั้นถ้ามันจะต้องเรียงด้วยนะ8เส้นนี้ถ้าเราไม่เรียงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อินเทอร์เน็ตก็ไม่มานะครับถ้าเรียงผิดก็จะเป็น ขาวส้มส้ม ขาวเขียว น้ำตาล ขาวน้ำตาลเขียวขาวน้ำเงินน้ำเงิน ถ้าคุณจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีสีนี้นะครับ คือตรงกลางมันจะไขว้กันนะมันจะไขว้กัน นะ ตรงนั้นจะเป็นเส้นแค่ไขว้คู่ของมันเองแต่ตรงกลางจะเป็นคู่ไขว้ต่างคู่นิดนึงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในลักษณะอันเมื่อกี้จะเป็นในลักษณะที่ว่าสายแลนเนี่ย จะเป็นในลักษณะแบบในห้องนะครับในห้องเท่านั้นแต่เป็นแบบสาย นะแบบในห้องแบบในอาคารแบบนี้นะครับ เป็นอาคารตึกตึกหนึ่งนะเป็นอาคารแบบอาคารคอมแบบนี้นะครับอันนี้สามารถใช้ระบบแลนได้นะครับ นะก็คือการต่อสายไปไม่ไกลเท่าไหร่ไม่กี่เมตรนะครับ ต่อมาก็เป็นแบบแมน นะครับใช่ป่ะ ใช่แบบแมนนะครับแบบแมนเนี่ยจะเป็นแบบ กว้างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับจะเป็นในลักษณะของแบบเมือง นะครับเป็นแบบเมือง ก็คือเป็นแบบเช่น เป็นแบบเมืองก็คือเป็นแบบจังหวัด จังหวัดนี้ใช้เครือข่ายระดับเป็นเครือข่าย อะไรนะเครือข่ายความถี่แบบนี้ อีกจังหวัดนึงเป็นความถี่แบบนึงซึ่งเราไม่สามารถที่จะข้ามไปด้วยกันได้อะไรเงี้ยนะครับคือใช้ได้แค่จังหวัดนี้จังหวัดเดียวประมาณนั้นนะครับและ เครือข่ายแบบสุดท้ายก็คือ แบบ WAN นะครับแบบ WAN Wide Area Network นะครับจะเป็นแบบที่ใหญ่ที่สุดหรือที่เราเรียกกันว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับก็คือไปไหนแล้วแต่ทั่วโลกเลยนะครับ สามารถเล่นได้นะครับสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับสามารถเชื่อมต่อต่างๆได้ search หาได้ นะครับ นั่นคือลักษณะของแบบ WAN นะครับ เป็นแบบทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ เล็กน้อยนะครับในเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ นะ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกไปนะครับมี PAN LAN MAN WAN ใช่ไหมครับ PAN เนี่ยจะย่อมาจาก Personal Area Network LAN เนี่ยจะย่อมาจาก Local Area Network แต่ MAN เนี่ยไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไรแต่ WAN เนี่ยย่อมาจาก Wide Area Network นะครับ ก็ตรงนี้นะครับสำหรับหลายคนนะครับอาจจะทำไมครับสงสัยว่า แล้วในเมื่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ทุกวันเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ได้อย่างไรนะครับ ถ้าจะอธิบาย IoT เนี่ยจะให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างในชีวิตประจำวัน ภายในบ้านมีการเชื่อมต่อกับ เชื่อมต่อสื่อสารกันนะครับเพื่อให้เกิดการทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็คือต้องมีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยนะครับ เช่นอุปกรณ์ IoT เนี่ยนะครับเช่นสมาร์ทโฟนนะครับจะสามารถสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน เพื่อใช่ไหมครับให้เปิดแล้วก็ปิดเมื่อเรากลับมาถึงบ้านนะครับ หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยสามารถแจ้งว่าอากาศ มีอุณหภูมิสูงขึ้น ก็จะสื่อสารกับเครื่องปรับอากาศนะครับ แล้วก็ให้เปิด ใช้งาน นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ เขาจะเรียกว่า ลักษณะของ smart home ใช่ไหมครับsmart home นะ เป็นบ้านแบบบ้านอัจฉริยะ คือเราสามารถที่จะสั่ง เรามีโทรศัพท์เครื่องนึงมีโทรศัพท์เครื่องนึงใช่ไหมครับอยู่ข้างนอกเราขับรถอยู่เราขับรถอยู่ อีกประมาณ2 กิโลจะถึงบ้าน แล้วก็เปิดตัวโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ไปทำไมครับเลือกสวิตช์ปุ๊บ เปิดสั่งแอร์ เปิดสั่งไฟ หรือว่าเปิด ไฟรอบบ้าน ได้ไหมครับได้นะสามารถสั่งได้นะครับมันก็จะมีแอปของเขานะครับครูก็ไม่แน่ใจว่าคือแอปอะไรนะเพราะว่าครูก็ไม่เคยใช้ นะฮะ นั่นแหละนะครับ ก็จะประมาณนี้หรือว่ามันจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิอย่างที่เขาบอกนะครับ ว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นมาก็จะทำไมครับ มันก็จะ ให้แอร์ใช่ไหมครับ มีองศาที่ทำไมครับ น้อยลงใช่ไหมครับถ้าน้อยลงก็จะหนาวใช่ไหมครับมันจะเย็นใช่ไหมแอร์นั่นแหละนะครับ องค์ประกอบนะครับหลักของเทคโนโลยี IoT เนี่ยจะประกอบไปด้วย4อย่างด้วยกันนะครับองค์ประกอบนะ ถ้า4องค์ประกอบเนี้ยมันรวมกันเมื่อไหร่จะเรียกว่า IoT นะครับก็จะมี1อุปกรณ์ IoT นะครับ2อุปกรณ์ Gateway นะครับแล้วก็3อุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์สิเครื่องบริการ เซิร์ฟเวอร์หรือ โบรกเกอร์นะครับโบรกเกอร์ แล้วก็4ก็จะเป็นอุปกรณ์ฝั่งผู้ใช้งาน user device นะครับ นะครับอุปกรณ์ IoT มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ IoT เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของระบบเลยนะครับซึ่ง ปราศจากตัวอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบ IoT จะไม่สามารถ อะไรนะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์สามารถเป็นได้ทั้งอุปกรณ์สื่อสาร โดยจะมีคอมพิวเตอร์ ขนาดเล็กนะครับไว้ประมวลผลข้อมูล หลังจากได้ผลลัพธ์ออกมาก็จะมีการมีระบบนะครับสั่งการ นะและจะสั่งจาก สั่งการไปยังอุปกรณ์ IoT นะครับอีกตัว ซึ่งมีระบบที่สามารถรับคำสั่งได้ ก็จะทำงานตามที่ได้รับคำสั่งมานะครับก็ประมาณว่าที่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับ อุปกรณ์ IoT เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของเซ็นเซอร์ นะครับเซ็นเซอร์เป็นบอร์ด อย่างที่บอกก็คือเป็นที่เขาบอกคือเป็น คอมพิวเตอร์ตัวเล็กใช่ไหมครับ ก็จะเป็นชิปบ้างเป็นบอร์ดบ้าง เป็นเซ็นเซอร์บ้างนะครับ แล้วก็มีการตรวจวัดอะไรก็แล้วแต่ตรวจวัดค่าต่างๆนะครับเมื่อมีการสั่งการปุ๊บเปรียบเทียบค่าแล้วก็แล้วแต่นะครับ เช่น แอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างที่บอกถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น แอร์มันก็จะต้องทำการปรับใช่ไหมครับปรับให้อุณหภูมิมันลดลงใช่ไหมครับ นั่นแหละมันจะเป็นเซ็นเซอร์ในการวัดอุณหภูมิ นะครับนั่นคืออุปกรณ์ IoT นะครับ หรือว่า เป็นบอร์ดทำงานนะครับสั่ง จากโทรศัพท์เนี้ยก็จะเป็นบอร์ดที่อยู่ใน บ้านใช่ไหมครับก็จะมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านอยู่แล้ว นะครับแล้วก็สั่งผ่านจากโทรศัพท์เราโดยใช้อินเทอร์เน็ตที่มี เครือข่ายเดียวกันนะครับมันก็จะสั่งการกันได้นะครับโดยใช้ที่ตรงนั้นจะเป็นบอร์ดต่างๆที่เราติดตั้งในอุปกรณ์ต่างๆในบ้านนะครับ เมื่อกี้เป็นอุปกรณ์ IoT นะครับแต่อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ Gateway นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ อีกประเภทนะครับที่จะ เป็นตัวกลางนะครับในการส่งผ่านคำสั่ง จากอุปกรณ์ IoT ไปยังอุปกรณ์เป้าหมายนะครับ ที่ต้องรับคำสั่งเพื่อทำงานนะครับ อุปกรณ์ Gateway นะครับถามว่า Gateway คืออะไร Gateway ก็คือเป็น ตัวเครือข่าย อย่างที่บอกเลยก็คือตัวเครือข่าย ตัวรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตตัวรับสัญญาณ Wi-Fi รับสัญญาณบลูทูธอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเป็นตัวกลางระหว่างอุปกรณ์ IoT กับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับคือเซ็นเซอร์ ไม่ใช่สิจะเป็นโทรศัพท์ เป็นคอมพิวเตอร์ หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผู้ใช้กับ อุปกรณ์ IoT ที่เราใช้งานนะครับเซ็นเซอร์ หรือว่าจะเป็นบอร์ดทำงานต่างๆนะครับ มันก็จะเอาสองตัวเนี้ยเชื่อมหากันโดยใช้เครือข่ายอย่างที่บอกไปก็คือเรียกว่า Gateway นะครับอุปกรณ์ Gateway นะ ต่อมาก็จะเป็นเครื่องบริการเซิร์ฟเวอร์ หรือโบรกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีหน้าที่เป็นจุดศูนย์กลางนะครับการประมวลผล นะเนื่องจากอุปกรณ์มักจะใช้ การประมวลผลขนาดเล็กนะครับทำให้บางครั้งไม่สามารถ คำนวณคำสั่ง ที่ซับซ้อนได้ ซึ่งจำเป็นที่จะ ต้องมีหน่วยประมวลผลกลาง ที่รับคำสั่งจากอุปกรณ์ IoT ประเภท ประเภทเลย ประเภทหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะใช้การประมวลผลเพื่อให้ ได้คำสั่ง อย่างง่ายส่งไปอุปกรณ์ IoT ที่เป็นผู้รับ อีกทอดนะครับ ตัวนี้ ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ใช่ไหมครับ รับคำสั่ง จาก gateway ก็คือไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ ทางผู้ให้บริการเนี่ยจะเป็น ค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับตัว อุปกรณ์ตัวนั้นนะครับมันจะเป็นตัวเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ที่ รันอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ไปเชื่อมกับตัว gateway ที่เป็นตัวเครือข่ายที่มันอยู่ตามบ้านเรา หรือว่าตามที่เราติดตั้งเอาไว้นะครับ ก็อย่างยังไงดีวะ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยอย่างที่บอกเซิร์ฟเวอร์ก็คือมันจะเป็นตัวที่ อยู่ทางตัวที่ตัวบริษัทที่เขาให้บริการให้เราใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะมีการต่อสายแล้วก็แล้วแต่นะครับ ตามบ้าน อินเทอร์เน็ตตามบ้านใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตัว gateway ก็คือตัวเครือข่าย แล้วก็ตัวเครือข่ายเนี่ยจะไปเชื่อมกับตัว บอร์ดหรือว่าเซ็นเซอร์ ที่เป็นอุปกรณ์ IoT นะครับ แล้วก็ไอตัว gateway ก็จะไปเชื่อมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่เราใช้จะเป็นคอมพิวเตอร์ หรือว่าเป็นโทรศัพท์ก็แล้วแต่ นะครับ ก็คืออุปกรณ์ IoT กับ โทรศัพท์เนี่ยจะ มาหากันที่ gateway และ gateway จะไปหาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ประมาณนั้น ไม่รู้จะอธิบายงงหรือเปล่านะครับ แล้วอันที่สี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ฝั่งผู้ใช้งานก็คือ โทรศัพท์นั่นเองนะครับโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ที่เราคอยสั่งการต่างๆนะครับ นั่นแหละ นะ ก็จะเป็นทำไมครับส่วนของอุปกรณ์ที่จะใช้ แสดงผลนะครับสถานะ จากอุปกรณ์ IoT ทั้งหมด นะครับ ที่อยู่ในเครือข่าย นะ ต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างใน ตัวอย่าง IoT ในชีวิตประจำวันนะครับ เช่น เราขับรถอยู่ดีๆครับขับรถอยู่ดีตอนนี้ประมาณ6 โมง 6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็นขับรถอยู่ดีปุ๊บ ไฟกลางถนนเปิดครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นไฟกลางถนนเปิด นั่นก็คือ ตัวเซ็นเซอร์ แต่ว่าไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่ครูบอกไปนะตอนแรกตัวนั้นมันเป็นตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดค่าแสงนะครับ เมื่อแสงน้อย เปอร์เซ็นต์เท่านี้ที่เราตั้งไว้ จะทำการเปิดไฟขึ้นมานะครับ นะ แต่ถ้า เมื่อค่าแสงมันมากกว่าที่เราตั้งไว้ ไฟมันก็จะดับไปนะครับ พอสว่างใช่ไหมครับมันก็ไฟจะดับวูบดับให้เลยนะครับ แต่ถ้า แสงมันน้อยไฟก็จะเริ่มติดวูบไล่กับไล่ติดตามถนนใช่ไหมครับนั่นแหละ นะ ใครจะไปนั่งไล่แบบโอ้โหเสากลางถนนใช่ไหมครับเสา ถนนหลักเนี้ยโอ้โหเป็นพันต้นใช่ไหมครับ เป็นร้อยเป็นพันต้นใครจะไปนั่งเปิดเทต้น ไม่มีหรอกนะครับอันตรายด้วยใครจะไปนั่งว่างเปิดใช่ไหมครับรถก็เยอะนั่นแหละนะครับตามทางด่วนตามอะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องใช้พวกเทคโนโลยีในลักษณะแบบนี้แหละครับในการ ใช้งาน นะครับ นะหรือว่าเป็นการนะครับปลูกต้นไม้ใช่ไหมเราเดินอยู่ตามสวน อยู่ดีมีน้ำในกระเด็นมาใส่นะครับ นั่นก็คือเครื่องรด ต้นไม้ใช่ไหมครับเครื่องรดต้นไม้อัตโนมัติก็คือมันจะมีตัวที่ไว้วัด ดินใช่ไหมครับค่าความชื้นของดินเนี่ย ถ้ามีความชื้นมาก ชื้นมากมันก็จะไม่ลดน้ำให้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแห้งดินมันแห้ง มันก็จะมีการลดน้ำให้นะครับน้ำก็จะเปิดขึ้นมามันก็จะลด จนกว่า ความชื้นนั้นมันจะถึงที่เรากำหนดไว้พอถึงปุ๊บน้ำก็จะหยุดไหล นะครับมันก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทำกันสิ่งที่ครูพูดไปเมื่อกี้สองระบบนะครับสอง อ่าเรียกว่าไงดีสองวงจรที่ครูพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาลองทำกันนะในครั้งต่อไปนะครับ นะครับสรุปนะครับสรุป IoT เนี่ยมันคืออะไรนะครับ ก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีนะครับค่อนข้างที่จะทำให้ครับ ทยอยเข้ามานะ ปรับเปลี่ยน วิธีการใช้ ชีวิตของเรานะครับ ซึ่ง ผู้ที่มองเห็นนะครับโอกาส ที่จะศึกษาหาความรู้นะครับเพื่อปรับตัวให้เข้ากับ สิ่งเร้านี้นะครับจะส่งผล คนเหล่านั้นสามารถนำเอาเทคโนโลยีนะครับเพื่อ ก่อให้เกิดประโยชน์ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและ ทางธุรกิจนะครับ ก็คือตัวนี้มันสามารถที่จะเอานำไปพัฒนาสามารถหาเงินได้ด้วยนะครับ นะเพราะเป็นเรื่องที่ทำไมครับอยู่ใกล้ตัวเรานะครับ โอเคนะครับก็ วันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นจบทฤษฎีในเรื่องของ IoT และเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาลอง ต่อวงจรกันนะครับลองทำกันนะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน แล้วกันนะครับเอาพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า วันนี้ก็สวัสดีครับ